สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาดูตอนที่ หกสิบเก้า part หนึ่งกันนะครับเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ พี โอ วี ตอนนี้เรา พี โอ วี เราเป็นใครเนี่ย นั่นไงผมว่าแล้วว่ามันต้องแบบ มันต้อง jump scare เฮ้ย นั่นกระดูกคนใช่ไหมนั่นน่ะ แล้ว พี โอ วี เราถือไม้อะไรน่ะ คนน่ากลัว นั่น Parasite ใช่ไหม พี โอ วี เราเป็นคิริโตะใช่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย Dark Speaker Man เดี๋ยวนะ นั่นใครอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ น่ากลัวจะจัดเลย น่ากลัวจะจัด นั่น Blue Suit Cameraman หรือใครอ่ะ โอ้ โว้ว โว้ว น่ากลัวมากเลยอะ Blue Suit Cameraman นำทางเลย ประตูอะไรนั่นน่ะ อุ้ย ทำไมตอนตอนนี้น่ากลัวผมว่าแล้ว เฮ้ย นั่นไงเขากลับมาแต่เดี๋ยวนะ ทำไม ทำไมมันน่ากลัวขึ้น คนละตัวหรือเปล่า โอ้โห อือหือ เราจะตาม Blue Suit Cameraman ไปเร็วคิริโตะ นี่ไง ประตูอะไรเนี่ย นั่น Speaker Man สองคนอ่า Acting on your back เออตูม ฮะ ตัวอะไรน่ะ ไมเคิลแจ็คสันเหรอ ไม่ใช่หรอก มาเฟียก็ไม่ใช่ เดี๋ยวดูหน้าชัดๆหน่อย เอา ฮะ โอ้โห เห็นตาแล้วน่ากลัวจัดเลย เฮ้ย เร็วๆ เข้าไป อือหือ ไมเคิลแจ็คสันจริงๆด้วย โอ้โห แล้วครั้งนี้ชูนิ้วกลางเลย แบบไม่ต้องรวมตอน โอ้ เปิดมาช็อตแรก เราจะได้เห็น พี โอ พี โอ วี คิริโตะที่กำลังจัดการกับ Skibidi Toilet ที่น่ากลัวอยู่ แล้วเขาก็ใช้กรงเล็บ ฮะ เขาใช้กรงเล็บในการฟัน Skibidi Toilet ตัวนั้น เออไม่ใช่หนามแหลม เขาไปเอามาจากไหนเนี่ย แล้วก็มีโครงกระดูกคนอยู่ตรงนั้นด้วย นี่ แล้วก็ Parasite Skibidi Toilet ที่ไม่มีประโยชน์ในปัจจุบันแล้วนะ ต่อไปคิริโตะก็จะได้มองไปเห็น Blue Suit Cameraman ที่กำลังเหยียบ Parasite Skibidi Toilet และมีสองคนสองคนมองมาจากตรงนั้นอย่างน่ากลัวเลย หลังจากนั้น พี โอ วี คิริโตะเราก็จะมองไปเห็นประตู เพราะว่าเขาชอบ เพราะเขาอยากรู้อยากเห็น เห็น Skibidi Toilet โดนเผาเหมือนจักรวาลดอมสตูดิโอ แล้วก็เห็นไทรัส เอ่อ แล้วก็เห็น Skibidi Toilet หัวใหญ่ ถูกกักขังไว้อยู่ ไอ้พวกเนี้ยน่าจะเป็นพวกที่ทรยศนะ ก็เลยถูกกักขังหรือเปล่า ผมว่าไม่น่าใช่นะ ไอ้โครงกระดูกพวกนี้ไม่น่าทรยศ เออ <laughs> แล้วพวก Speakerman สองคนก็เต้นกันอย่างสนุกสนาน ชิคิริโตะกำลังตามดักกำลังตาม Blue Suit Camera ไปก่อน แล้วเห็นอะไรสักอย่างข้างๆ แล้วก็มีประตูบานหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็จะมองไปเห็นหัวเพื่อน แล้วก็มี Mutant Skibidi Man โผล่มา Mutant Skibidi Toilet แต่ว่ามันดูน่ากลัวขึ้นยังไงไม่รู้นะครับ เหมือนเขาปรับโมเดลใหม่ หรือว่าคนละตัวก็ไม่รู้นะ แล้ว Dark Speakerman ก็แทง พี โอ วี คิริโตะเราก็ใช้ไม้หนามทุบไปที่หน้าของไอ้ Mutant หนึ่งครั้ง แล้วนั้นมันก็ร้องโหย พี โอ วี เราก็มองไปทางประตูข้างหน้า ก่อนที่จะเห็น Mutant Skibidi Man โผล่มาอีกเยอะ แล้วก็ Skibidi Toilet ตัวอื่นๆ แล้วเราก็เดินตาม Blue Suit Cameraman ไป แล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนที่กำลังเดินตามมา แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งโผล่มาจากด้านนู้น เหมือน Vacuum Skibidi Toilet ที่ปิดตาแต่ไม่ใช่ แล้วก็มีไมเคิลแจ็คสันที่ตามมาอยู่ด้านหลัง Speakerman สองตัวนี้ไม่รู้นะครับว่ามีอารมณ์ขันมาจากที่ไหนก็เลยเต้นโชว์ไปหนึ่งสเต็ป ก่อนที่ประตูจะระเบิดขึ้น แล้วประตูก็ปิดลง แต่ที่ผมสงสัยเลยก็คือ ไอ้ Speakerman สองตัวนั้นมันรอดมาได้ยังไง หรือว่ามันไม่รอดช่างมันแล้วกัน น่าจะไม่รอด นี่ แล้วไมเคิลแจ็คสันก็ Cameraman ตัวอื่นกำลังวิ่งหนีไมเคิลแจ็คสัน แต่ว่าดาร์ Dark Speakerman เกิดดื้อไม่อยากช่วยเพื่อน ก็เลยปิดประตูเพื่อขังเพื่อนไว้ก่อน คิริโตะถึงกับเครียดเลยที่ Dark Speakerman ไม่ยอมช่วยเพื่อน คิริโตะมองว่า Dark Speakerman เป็นคนทรยศก็พยายามทำลาย แต่เขาก็คิดว่าไม่ใช่ หลังจากนั้นเนี่ย พวกเขาก็จะมองไปที่เดินไปที่ข้างหน้านั้น พี โอ วี คิริโตะเราก็ได้ชูนิ้วกลางใส่ไมเคิลแจ็คสัน ไมเคิล Skibidi Toilet หลังจากนั้นพี่หลังจากนั้นทุกคนก็เดินไปที่ไหนสักที่ก่อนที่ตอนนี้จะตัดจบลง